เอ้ยยังเป็นเนเดเวเลียอยู่ฮะ
Undir rótum Yggdrasils á brunnurinn Hveragerðir uppsprettu sína
ภายใต้รากของอิกดาซิลคือสายธารฮา
og af honum renna allar heimsins ár.
วาเจลเมีย เป็นน้ำพุที่สายน้ำทั้งหมดถือกำเนิดขึ้นเหรอ อุ้ย แล้วอย่าบอกนะว่าขึ้นไม่ได้ สวยพี่ เดินเที่ยวเดียวไอ้น้อง แล้วไม่ฟื้นเลือดให้กูด้วยโอ้โหไกลเลยทีนี้ ว้าวว้าวว้าว โอ้โห แย่ละอันนี้คือทางเดินเที่ยวเดียวนะครับ แล้วเมื่อกี้กูก็ลื่นมาอย่างไกลเลยไงเปิดก่อนเลยไม่รู้หรอกว่าคืออะไรแต่เปิดก่อนอะไรอ่ะอุ้ยเฮ้ยอ้าวโอ้โหแรงด้วย อุ้ยอย่างแรงอันนี้อะไรอ่ะน้ำ ทำไมน้ำทำไมอ่ะ อ๋อโอเคโอเคมันพาเราขึ้นไปได้ เข้าใจละไปเลย ว้าวลิฟต์ระบบแมนนวล โอเคแล้วกลับขึ้นมาข้างบนอีกรอบนะครับเพื่อ <laughs> for what แต่ฝั่งนี้ยังไม่ได้มานะตอนแรก ก็น่าจะเพื่อการสำรวจแหละ นี่ไงสุดยอดเลยกลับมาที่เดิม <laughs> แล้วเมื่อกี้ทำเพื่ออะไร โอ้แล้วลงมาก็คือ แผ่นดินไหวอีกรอบด้วยหรือมันไหวเรื่อยๆอยู่แล้วโอ้ยเฮ้ยโดนอีกทีกูตายแล้วมวยแน่ๆมวยแน่ๆสีแน่นอน อุ๊อะไรอะ โอ้อันนั้นเหมือนจะเป็นพลังใช่ไหมเพราะว่าตอนที่เราได้พลังครั้งก่อนก็เป็นรูปปั้นเหมือนกันนะครับนะอันนั้นน่าจะเป็นพลังเหมือนกันต้องไปเอาแล้วข้าต้องการพลังมอบให้ข้าด้วยโอดินได้โปรดประทานพลังให้ข้าที นี่มาไกลเลยอะไรวะเนี่ยไข่กูมีลางสังหรณ์ว่านี่จะเป็นเบาะแสที่ช่วยบ่งบอกว่าต่อไปกูต้องเจอกับอะไร ไปดูครับ ไปดู ด้วยเลือดที่โดนตีอีกทีเดียวก็ตายแล้ว ไม่ใช่ฮะ ผมว่าผมมาไกลไป น่าจะไม่ใช่ที่ที่แบบจะได้พลังแล้วอะ กูกำลังจะไปไหนแล้วก็ไม่รู้ในตอนนี้ แว็บ โอเคแย่ละ <laughs> โอ้ยหินย้อย โอ้ เจ้าทำให้พระเจ้าผิดหวัง ขอโทษครับ ไม่ได้ตั้งใจหรอกครับจริงๆแล้วมันเป็นแผนของผมแหละผมอยากกลับมาเกิดใหม่เฉยๆ เชื่อไหม ว้าวไกลเลยทีนี้ ไม่ใช่ดิมันต้องมีทางอื่นดิ ไปพาข้ากลับขึ้นไปด่วน รีบๆด้วยไอ้เหี้ยเดี๋ยวหินตกมาทับกูอีก เดี๋ยวนะ ทางนี้มานี่ ทางนู้นไปนู่นอันนี้คือทางที่เราไปครั้งก่อนมันพาเราไปไกลมากเดี๋ยวนะแต่ครั้งแรกที่เราไปคือเส้นนี้ลงไปด้านล่างได้โอเคเดี๋ยวลองดู นี่มานี่นี่เราไปด้านล่าง อันนี้ พาไปทางอื่นหรือเปล่าไม่แฮะ เดี๋ยวนะไอ้เส้นนี้ก็พาเราขดลงไปด้านล่างไอ้เส้นบนก็พาเราขดไปด้านล่างเหมือนกันแล้วมันจะต่างกันยังไงวะเนี่ย เหมือนจะไม่ใช่เดี๋ยวลองขึ้นเส้นบนดู ผมต้องการพลัง เหมือนเส้นบนจะไปกันคนละทางนะครับ ต้องลองดู ไป โอเคแล้วทีนี้ เส้นนี้ก็พาลงมาตรงนี้อันนี้ทางใหม่ แต่ว่าแล้วไงอ่ะมันก็ถึงแค่เนี้ย สุดท้ายแล้วเราก็ต้องลงไปด้านล่างอยู่ดี ฮ่า แย่จัง <laughs> โอเคไป กูไปทำไมวะทำเมื่อกี้เนี่ยไม่เห็นมีอะไรเลย โอ้ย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 สองเด้งบล็อกเก้าโอ้เอาโอ้ยทำไมรัศมีมันไกลจังวะ เลือดครึ่งหลอดอีกแล้วยังไม่ทันได้เจออะไรเลย <laughs> ยังไม่ทันได้สู้กับตัวอะไรเลือดกูครึ่งหลอดแล้วเนี่ย มีทางขึ้นด้วยอ่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่าที่แน่ๆผมว่าไม่ใช่เส้นนี้อ่ะมันต้องแบบอยู่ก่อนหน้านั้นน่ะหรือไม่มันอาจจะมีทางกลับไปก็ได้ไม่แน่เราคงต้องลองไปข้างหน้าก่อน คงต้องลองรอดจากไอหินพวกนี้ให้ได้อะแล้วก็ไปให้ถึงข้างหน้า เอ้ยเอ้ยเอ้ยกูเคยสู้กับรากไม้กูเคยสู้กับคนแคระตอนนี้กูสู้กับหินอ๋ออ๋อเฮ้ยมับเฮ้ยหลบหลบหลบดิจิตอล นี่ไง โอเคกลับขึ้นมาแล้ว ทีนี้ เราควรจะไปไหน ทางนี้เปล่าไม่น่าใช่ทางนี้น่าจะกลับไปที่เดิมแน่ๆเดา ทางนี้เหมือนจะไปฝั่งนั้นแต่ว่า แล้วทางนี้อะ ถ้าจะไปเอาพลังคือทางไหนอะ อันนี้มาไหนเนี่ย อย่าบอกนะว่า กูกลับมาเริ่มใหม่อีกแล้วใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่แฮะอันนี้ทางใหม่ โอ้โหโคตรซับซ้อนเลยครับท่านผู้ชม ไป โอ้ก็ไม่รู้หรอกว่ามาได้ไงแต่ที่แน่ๆมาแล้วพลัง ใช่ไหม ใช่ไหม <laughs> ชื่อบอกทีว่าใช่ อ๋อใช่จริงๆด้วย โอ้ย
Mér hlotnast vernd goðanna.
ทวยเทพ มอบการคุ้มครองให้เจ้า
Heill sé þér Heimdallur, sonur níu mæðra,
สดุดีฮามดาวบุตรแห่งมารดาทั้งเก้าผู้พิทักษ์แห่งไบฟอส
verndari Bifrastar.
อ๋อฮัมดาวพลังของฮัมดาวนะครับนะ ผู้ปกปักไบฟอสก็คือพลังโล่ใช่ไหมกันความเสียหายใช่แล้ว QKE ก็เป็นที่สลับจริงๆด้วยโอเคตอนนี้ได้พลังของโลกิมาแล้วนะครับแล้วก็พลังของแฮมดาวช่วยปกป้องความเสียหายได้ โอเคยอดเยี่ยมไปเลย แต่ทีนี้ แล้วมัน ใช้เลยแฮมดาวช่วยข้าด้วยอยากรู้มันจะอยู่ได้นานแค่ไหน โอเคโอ้โหอยู่แป๊บเดียว อ่ะตอนเนี้ยหาทางไปต่อแล้วทีเนี้ย สำคัญกว่าคือตอนต้องหาทางไปต่อเนี่ยแหละ อุ้ยเอ้าพี่เมียคิดถึงท่านมากหิวข้าทีได้โปรด ข้าเจ็บเหลือเกิน มองเลยมีเมียบอกไปทำอะไรมาเนี่ยไอ้หนุ่ม <laughs> ไม่ใช่สิเป็นผู้หญิงค่ะ ทางนี้เปล่า ใช่ไหม ไม่ใช่ คิโมะ ข้างล่างปะ มีเมีย เอ้ยใช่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 ข้างล่างมีทางไป โอเค แล้วก็ลงไปตรงนี้ต่อ มันจะมีแอปเปิลมีอะไรให้เก็บเปล่าวะเนี่ยผมว่ามันต้องมีแน่ๆเลยอะแต่ดูดิผมดูแค่นี้ผมก็รู้แล้วว่าผมหัวระเบิดแน่ๆถ้าผมมาหาแอปเปิลที่เนี่ย โอ้โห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 โอ้ยกูมีทางเลือกที่ไหนทำอะไรไม่ได้หรอกตอนเนี้ยดวงล้วนๆอ๋อแต่ว่าเราพอจะขยับขึ้นลงได้อยู่นะครับ โอ้แต่ถามว่าจะขยับทันไหมล่ะมันเคลื่อนที่เร็วขนาดเนี้ย โอ้โหไกลชิบหายสไลเดอร์ ดรีมเวิลด์ โอ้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 สไลเดอร์ดรีมเวิลด์สไลเดอร์ดรีมเวิลด์ โอ้ย ขาเป็นไฟแล้วมั้งนี่พี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายแล้วนะเนี่ย หมดยัง อุ้ย เฮ้ย นั่นโยมวงการเหรอ งู มันมีงูอยู่ด้วยมันมีงูยักษ์อยู่ตรงนั้น อ๋อเจอแล้วนะครับนะนี่ไงรูน เก็บรูนครบแล้วล่ะที่เหลือก็คือสู้บอส ได้มาแล้ว
Þú hefur fundið báðar rúnir Fjár,
เจ้าเจอรูนแห่งเฟทั้งสองอันแล้ว
Hella-jötunsins sem situr í hásæti sínu.
อ๋อเขาคือโจ ทันทัมผู้นั่งอยู่บนบัลลังก์ที่
Haltu áfram að kanna svæðið
ทรงพลังของตนเอง
eða snúðu aftur í Ginnungagap.
จะเดินทางต่อหรือว่าจะกลับไปที่จินุนกากาบก็ได้ อ๋อก็คือเฟนี่คือชื่อของบอสใช่ปะน่าจะเป็นตัวที่นั่งอยู่ก่อนหน้านี้นะครับ แต่ว่าสไลเดอร์แม่งยังเอาเรื่องเลยสไลเดอร์วัดดวง ท่านอาจจะไปถึงปลายทางก็ได้หรืออาจไม่แล้วแต่ดวงท่านเองอะแหละ แล้วถ้าผมขึ้นตรงนี้ผมจะไปไหน ดูดิ ขอ test หน่อย โอ้โหดูงูขึ้นมาเพื่อดูงู เหมือนกำลังกัดกินรากของยิกาซิลอยู่นะครับ กลับขึ้นมาฝั่งนี้ แล้วผมจะกลับขึ้นมาทำไมล่ะ อย่าบอกนะว่ากลับขึ้นมาเพื่อเล่นสไลเดอร์ใหม่อีกรอบกูตายนะสไลเดอร์เนี้ยสไลเดอร์นี่ดวงไม่ดีเล่นแล้วตายนะ มันไม่ใช่ใช่ไหมเนี่ย โอเคมันไม่ใช่นะครับนะมันคือคนละอันกัน แต่ว่าเราก็ไม่เจอ อะไรที่ดูจะเป็นเราไม่เจอไอ้ที่คล้ายๆจะเป็นสวิตช์เหมือนครั้งที่แล้วเลยนะ รอบนี้ที่นี่อาจจะไม่มีก็ได้อ้าว what the fuck <laughs> เอ้าตกลิฟต์ลิฟต์รอด้วย ตกลิฟต์เฉย มันไม่มีอ่ะมันไม่มีอะไรที่ดูคล้ายว่าจะเป็นสวิตช์เลยโอ้แถมลิฟต์สูงด้วยไงประเด็น ถ้ามันมีก็น่าจะเห็นแล้วนะครับแต่ว่าที่เนี่ยไม่เห็นเลย อันนั้นคืออะไร อ๋ออันนั้นคือที่ที่เราเอาพลัง อันนี้น่าจะเป็น ลิฟต์แต่ละจุดอันนี้ก็คือมีเมียใช่ไหม ตัว F นี่คือรูนนะครับตำแหน่งของรูน อ๋อแต่ว่ามันก็มีการบอกตั้งแต่ก่อนเราเข้ามาแล้วก็แปลว่าตำแหน่งของรูนนี่เอ้ากูทำอะไรของกูเนี่ยโอเคโอเคช่างมันไม่เป็นไร ช่างมันเถอะ <laughs> กดผิดปุ่ม อยากรู้ว่าจะไปไหนอะ ทำไมถึงมีลิฟต์อยู่ตรง จุดจบของด่านพาไปไหนพาไปจุดเริ่มต้นเหรอหรือว่าจะพาไปไหนเนี่ย เอ๊ะ อุ๊ย แล้วนี่ไปไหน ไปเลยสไลเดอร์เลย แวบ ไปไหนต่อ อ๋อกลับมาที่มีเมียเหรอแล้วกูจะกลับมาทำไมวะเนี่ยอ่ะโอเคโอเค แต่ก็ช่างเถอะ เป็นว่าที่นี่น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับคิดว่าอย่างน้อยผมไม่เห็นแอปเปิลหรืออะไรอยู่ที่นี่เลยนะ งั้นก็กลับ โอเค กลับมาที่จินนุนกากลับเหมือนเดิม ตอนนี้เราก็เปิดรูนครบทั้งสองฝั่งแล้วนะน่าจะสามารถสู้บอสได้แล้วล่ะ ไปดู มา อ๋อแต่ว่าไม่มีรูนตรงนี้ฮะ แปลว่ารูนตรงนี้จะโผล่ก็ต่อเมื่อเราชนะบอสแล้วใช่ไหมเพราะว่าของดินแดนที่แล้วมันโผล่ไง อ่ะไป หวังว่าก่อนสู้บอสจะมีฮิวให้กูนะไม่งั้นกูก็ได้ตายกลับมาอีกรอบแน่ๆบอกเลย โอเค ประตูที่จะพาข้าไปพบบอส จงเปิด เพราะกูเก็บรูนครบแล้วเปิดเดี๋ยวนี้ <laughs> แต่ก็แปลว่าสรุปแล้วก็คือมีดินแดนให้เราเล่น5ดินแดนใช่ไหม หายไป4ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันมีอะไรบ้างอ่ะผมก็จำได้ไม่กี่อันหรอกอันที่เป็นของยักษ์อันที่เป็นของมนุษย์อันที่เป็นของเทพ อันที่เป็นของ พวกคนแคะเมื่อกี้นี้แล้วก็เหมือนจะมีเอลฟ์ด้วย Dark Elf อ่ะเป็น Dark Elf ก็มี ไป เนเดวิเลีย เฟ โอ้ขอบคุณมากมีเมีย
Fé, Rún ríkidæmis, valds.
เฟ รูนแห่งความมั่งคั่งพลังและเงินตา อาจจะหมายถึงอำนาจและเงินตาก็ได้นะครับ power ขอบคุณท่านมากมีเมีย เดี๋ยวข้าน่าจะต้องมาใช้บริการท่านอย่างบ่อยเลยล่ะเพราะว่าดูทรงแล้วก็คงเหมือนบอสตัวที่แล้วอ่ะกูไม่จบทันทีหรอก <laughs> อันนี้มีทางไปปะไม่มี อย่ามองดิท่านเขินนะเนี่ย ไอ้จะมองตามตาไม่กระพริบเลยวะ <laughs> แบบนี้กูหลงกูอายดิ โอเค น่าจะใช่นะครับน่าจะเป็น ยักษ์ที่เราเห็นนั่งอยู่ตอนที่เราไปไอ เจอกับเมืองคนแคะนั่นแหละ โอ้โหปราสาททองคำ โอ้ สวัสดีจ้ะ อ้าววิ่งหนีเฉย โอ้ผมมีลางสังหรณ์ว่ามันจะสปาวคนแคะมาตีผมได้ยังไงไม่รู้เนี่ยมันมีความเป็นไปได้สูงมากเลย โอ้โห อุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่กว่าตัวที่แล้วอีก โอ้ โอ้โห ไม่ต้องสืบกูตายแน่ๆแต่ไม่เป็นไรความตายจะทำให้เรายิ่งรู้ว่ามันต้องสู้ยังไงสปาวได้จริงด้วยสวย เอ้ยแต่ว่า อุ้ย เหมือนคนแค่พวกนี้ก็ไม่ได้สนใจตีเรานะครับถ้าเราไม่ได้เดินเข้าไปใกล้โอเคงั้นก็ไม่ได้เป็นภัยขนาดนั้นไม่ต้องไปยุ่งก็ได้ ได้อยู่ได้อยู่ ตัวนี้ ยังไม่เจอแพทเทิร์นการโจมตีที่เฉพาะเจาะจงฮะ เอาจริงๆคือเหมือนแทบจะไม่สนใจกูเลยด้วยซ้ำมาตอนเนี้ย โอ้ my god โอเคแต่ถ้าคำรามพวกนี้จะมาไล่ตีเราโอเค เฮ้ยอะไรอะไรอะไรกัปตันอเมริกาเหรอโอ้โหแม่งกัปตันอเมริกาจริงๆด้วยกูว่าแล้วโชคดีกูหลบทัน <laughs> ง้างขนาดนั้นโอเคแต่ว่าเสียงคำรามจะมีผลแค่ไม่นานนะครับไม่ได้ไล่ตลอด โอเคเอาละ โอ้ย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 เจ็บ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 โอ้ยถ้าออกมาไกลก็จะโดนกัปตันอเมริกาอีก โอเคแต่ว่าตัวที่เราใช้วิธีลอดใต้ขาได้นะครับเพราะว่าตัวค่อนข้างใหญ่ และมันมีขาแต่ตัวที่แล้วมันไม่มีไง โอ้ย มีคนแค่ตัวใหญ่แล้วไอ้พวกตัวเล็กอะไม่เท่าไหร่แต่ว่าตัวใหญ่นี่ต้องเคลียร์ โล่ที่เคลี้ยงมาจะโดนคนแคะด้วยไหม โอเคโดนนะครับ ชิบหายแล้ว อ่ะ โอเค คำรามปะ ตีเลยตีเลยตีเลยตีนิ้วโป้งเท้าเลย มาแล้วคำรามคำรามมาอีกแล้ว โอเค มันแค่แบบจำนวนมันเยอะแล้วมันก็แบบ มันแค่อันตรายถ้ามันปิดล้อมเราได้แต่ว่าด้วย damage อะต่อให้แบบโดนตีตัวไม่กี่ตัวตัวหรือไม่กี่ตัวมันก็ไม่ได้สำคัญขนาดนั้นหรอก แต่ก็ต้องดูเลือดนะครับนะ จะประมาทมากก็ไม่ได้ โลกิ อุ๊ยท่าใหม่ อะไรอะ โอ้โหชิบหายแล้วกูชิบหายละไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมแต่ดูเหมือนมันไม่ได้เยอะขึ้นจนเกินไปใช่ไหมเนี่ย โลกิ โอเค ท่านี้มันใช้ดีขึ้นเพราะว่าบอสมันจะเคลี้ยงโล่นะครับนะมันจะแคปตันอเมริกาใส่เรา ตายแล้ว
Þér hefur mistekist.
เจ้าทำให้พระเจ้าผิดหวังกูก็คงไม่ชนะตั้งแต่ครั้งแรกหรอกไหมล่ะฮัลโหลโอ้โหกูจะไปเก่งขนาดนั้นได้ไงอะ แต่ว่าโอเคก็คือ เหมือน เฟสสุดท้ายตอนที่คำรามแล้วมีเสาขึ้นมาก็คือจะทำให้มีหินตกด้วยใช่ไหม มันจะทำให้มีหินตกด้วย เราสามารถใช้ประโยชน์จากท่าโลกิได้โดยการ ล่อพวกคนแคะไว้ในจุดที่บอสจะปาโล่แล้วก็ให้โล่ของบอสโดนพวกคนแคะนะครับ น่าจะเป็นที่เราทำได้ แต่ว่าก็เพราะท่านี้เราใช้ได้แค่2ครั้งก็คงต้องเอาไว้ตอนที่จำเป็นจริงๆถึงจะใช้ บอสค่อนข้างตีช้าการตีธรรมดาของบอสไม่น่ากลัวเลย เราค่อนข้างหลบง่าย สิ่งที่น่ากลัวจะเป็นสิ่งที่รอบๆมากกว่าเพราะงั้นผมว่าผมสามารถใช้ท่าตีได้ ครั้งที่แล้วผมยังไม่คลิกขวาเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเหมือนยังพยายามจะแบบ ลองดูเชิงมันไปก่อนอยู่ แต่ตอนนี้ไม่ต้องดูเชิงแล้วล่ะว่าไม่ยาก อุ๊ยโอเคเรียกเสาละ <laughs> ดูเงาเอานะครับทุกคนดูเงาเอา โอเคอันนี้ไม่ดีอันนี้ไม่ดีอันนี้ไม่ดีมากๆอันนี้ไม่ดีโคตรๆอันนี้อย่างไม่ดีเลย กัปตันอเมริกาโลกิล่อไปให้หน่อยขอไปตีนิ้วโป้งตีนก่อน โอเค อุ้ยตาย
Þér hefur mistekist að yfirvinna hylli goðanna.
เกือบจบแล้วล่ะ ผมว่าได้ ทนถ้าทนแทงสักแป๊บหนึ่งน่าจะโอเคอยู่แต่ว่าก็ต้องแบบไม่ดูก็ต้องสังเกตด้วยว่าจำนวนคนแคะมันเยอะเกินไปหรือเปล่าเราแทงคนแคะได้สักแป๊บนะครับ ผมยังไม่ได้ใช้ความสามารถโล่เท่าไหร่แต่ว่าเมื่อกี้นี้ก็ถือว่าโอเคนะได้อยู่ตัวนี้ไม่น่าจะยากเท่าไหร่คิดว่าแพทเทิร์นการหลบมันค่อนข้างง่าย แต่ ต้องหลบไปใต้วางขาให้ได้เมื่อกี้นี้ผมหลบใต้วางขาไม่ทันนะครับก็เลยโดน เนี่ยถ้าเราหลบล่างวางขาได้ก็รอด โอ้กูโดนตัวนี้ตีรัวๆเลยแล้วกูก็ไม่ตีคืนได้ไง จะเดินไปไหนล่ะท่านสนใจกูหน่อยเถอะ อ่ะ โลกิ โอ้ยเรียบ ไม่ได้โดนกูเลย โอเคพ้นอยู่ จังหวะเมื่อกี้นี้แอบใจหายนะครับนึกว่าไม่พ้น ทุบเมื่อกี้ที่โดนกูปะเนี่ยไม่โดนนะ โอเคโลกิ โอเคนะครับนะ แต่ถ้าเราหมดละถ้าเกิดว่ามัน คำรามครั้งหน้าก็ต้องจัดการเองแล้วล่ะ มีแต่ต้องหลบออกอ่ะหรือไม่ก็ อ่ะ ต้องให้ท่าของบอสเคลียร์เท่าที่จะเคลียร์ได้นะครับ แล้วก็อาศัยจังหวะค่อยๆเข้าไปตีทีละครั้งทีละครั้ง ฮึบโอเคได้อยู่ จะจบละ โอ้ย เฮิมดาวโอ้โห โอเคได้โล่ของแฮมดาวนะครับนะแม่นเมื่อกี้กูตายไปละ เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว โอ้ย มันมองไม่เห็นน่ะ โอเคผมว่าได้ผมว่าได้ผมว่าได้ตัวนี้ค่อนข้างง่ายเลยแต่เมื่อกี้นี้แม่งแบบหลายตัวเกินนะอันไหนเงากูอันไหนเงาคนแคะกูมองไม่เห็นด้วยซ้ำอ่ะโดนกระโปรงบอสบัง <laughs> กระโปรงบอสแม่งโคตรใหญ่เลยท่านผู้ชม แต่ผมว่าจริงๆถ้าจังหวะดีหน่อยเราเคลียร์ได้โดยที่ไม่ต้องแบบ โดยที่ใช้พลังโลกิแค่2ครั้งก็น่าจะเคลียร์ได้ด้วยแล้วด้วยซ้ำมั้ง อืมแกะเล็บเท้าให้ อืม ตีเติด อืม เอาเดินไม่หยุดเลยทีนี้ อืม แกะเล็บเท้าเลยโอ้โอ้โอ้โลกิโลกิช่วยข้าด้วย อืม โอเคถ้ามันสามารถล่อบอสได้ด้วยก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่ว่าจะว่าไปเราไม่เจอไอ้นี่เลยอะเราไม่เจอเสาหินเลย โอ้ยตีไม่โดน กูตีไม่โดนบอสเลยกูตีอะไรก็ไม่รู้โลกีช่วยด้วย I'm down help โอ้ยขออีกทีขออีกทีไอ้บ้าเอ้ย โอเคได้อยู่ มันได้แหละถ้าเกิดว่าเข้าไปตีทีละทีทีละทีแต่ว่าทีละทีผมก็ มีแนวโน้มว่าจะโดนหินน่ะ แล้วแฮมดาวหมดแล้วด้วย อุ้ยเดี๋ยวทีเดียวทีเดียว โอเค จบแล้ว โอ้ โห กองออกอยาก เรียบร้อยป้าเอ้ย
Þú hefur áunnið þér
เจ้าทำให้พระเจ้าภูมิใจขอบคุณมากครับพระองค์แหมไม่ช่วยอะไรกูเลย
við goðanna.
<laughs> ก็ช่วยอยู่ก็ช่วยอยู่ก็ให้พรไงมีอยู่นิดหน่อย โอเคนะครับนะเคลียร์ไปได้ 2ดินแดนละ
Sem kona og yngra systkinið
โอเค
óx ég grasi í skugga bróður míns.
บุตรคนรองผู้เป็น สตรีตัวข้ากำเนิดขึ้นภายใต้เงา ของผู้เป็นพี่ชาย
Æviskeið mitt var markað löngun minni til að standa undir nafni
เส้นทาง ชีวิตข้าถูกกำหนดด้วยความปรารถนาที่จะสร้างชื่อให้ตนและทำให้ผู้เป็นบิดาภูมิใจ
og gera föður minn stoltan. Með hverjum mánuðinum sem ég eyddi á sjó
ทุกๆเดือนที่ข้าใช้เวลาใน
að berjast í nafni Óðins
ท้องทะเลต่อสู้ในนามของมหาเทพโอดิน
sannaði ég mig aftur
ข้า พิสูจน์ตนเองหลายต่อหลายครั้ง
og aftur. Ég vann mér fljótt inn virðingu föður míns.
และในไม่ช้าข้าก็ได้รับความเชื่อ ใจจากผู้เป็นบิดา
Það hlýtur að hafa verið samband mitt við föður minn
และแน่นอนว่า นั่นคือสายสัมพันธ์ที่ข้ามีกับเขาซึ่งได้สร้างความอิจฉา
sem kveikti fyrsta neista öfundsýkina í bróður minn.
ขึ้นในใจ ของพี่ชายข้า
Nokkrum árum seinna tilkynnti faðir minn
ในไม่กี่ปีต่อ
að við fráfall hans
มาบิดา ข้าได้ประกาศ
myndi ég taka við sem höfðingi þorpsins.
ว่า เมื่อเขาตายไปข้าจะได้เป็นผู้นำของหมู่บ้าน
Ég vildi óska þess ég hefði áttað mig á því þá
ข้าหวังเหลือเกินว่าข้าจะสังเกตเห็น
að þrátt fyrir að þorpið fagnaði
ว่าท่ามกลางเสียงเชียร์ของชาวบ้าน
var andúðin farin að krauma í hjarta bróður míns.
ความ ริษยาและความเครียดแค้นก็ได้ก่อตัวขึ้นในหัวใจของพี่ชายข้า ก็คือยิ่งเราเคลียร์บอสเพิ่มขึ้นเราก็ยิ่งจะได้รู้เรื่องเกี่ยวกับ ตัวเอกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม ก็คือเป็นเหมือนจะมีปัญหาเรื่องของ การที่ตัวเองถูกเลือกเป็นหัวหน้าหมู่บ้านนะครับแล้วพี่ชายน่าจะเป็นพี่ชายนะก็คือ มัน เกิดปัญหาในครอบครัวแหละพอตัวเองถูกเลือกเป็นหัวหน้าเผ่าตัวพี่ก็เหมือนจะเกิดความอิจฉาริษยาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมซึ่งตัวเรื่องก็เล่าไว้แค่นี้นะครับตอนนี้ถ้าเคลียร์บอสตัวต่อไปได้เดี๋ยวก็น่าจะเล่าต่อ แต่ทีนี้ไออีกาสองตัวนี้มันย้ายมาฝั่งนี้แล้วอ่ะหรือมันคือตัวที่บอกเราเหรอว่าเราต้องไปไหนก่อนไปไหนหลังอะไรอย่างนี้ปะ เป็นไปได้นะผมอาจจะไปทางนี้ต่ออ่ะผมน่าจะไปทางนี้ต่อแหละครับเดี๋ยวเราไปทางนี้ต่อแล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยดูว่าต่อไปอีกามันจะพาไปทางไหนแล้วกันนะ โอเคฝั่งนี้เรียบร้อยแล้ว แต่ที่แน่ๆผมว่า รูปนี้ค่อนข้าง น่าจะเป็นยักษ์น้ำแข็งปะนี่น่าจะเป็นนิเฟลแฮมปะ เอ้ยไม่ใช่สิยักษ์น้ำแข็งต้องเป็นโยธันไฮม์ เดี๋ยวขอลองไปดูก่อน อ้าว มีทางสองทางคืออะไรวะเนี่ย อ๋อก็คือสองทางแยกซ้ายขวาอย่างนี้เลยตรงนี้เลยอ่ะแล้วก็อ๋อโอเคโอเคมันก็ถูกแล้วแล้วทีนี้ห้องบอสก็คือตรงนี้ใช่ไหม โอเคนะครับน่าใช่ ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา น่าจะเป็นโยธันไฮม์เดี๋ยวลองไปเข้าไปดู